สวัสดีค่ะ ท่านกำลังอยู่กับช่อง Nimda Variety Channel นะคะ หลังจากที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายนะคะ ถึงกรณีที่กระทรวงคมนาคมจะปิดสถานีหัวลำโพงที่อยู่คู่กับคนไทยมา หนึ่งร้อยห้า ปีเพื่อนำไปเป็นพื้นที่พัฒนาในเชิงพาณิชย์นะคะ และไม่ใช่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยประเทศเดียวนะคะ ที่ต่างประเทศก็มีซึ่งก็เป็นกรณีที่คล้ายคลึงกัน แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จักสถานีรถไฟดอแซใจกลางกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะ สถานีรถไฟแห่งนี้มีอายุใกล้เคียงกับสถานีหัวลำโพงของประเทศไทยค่ะ และก็น่าจะเป็นกรณีศึกษาที่ดีให้กับไทยด้วยค่ะสถานีรถไฟดอแซถูกสร้างใกล้กับแม่น้ำเซนเพื่อรองรับงาน Universal Exhibition นะคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อย เพื่อเป็นหน้าเป็นตาของประเทศฝรั่งเศส แล้วก็โชว์เหนือว่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมีความก้าวหน้าก้าวล้ำทางเทคโนโลยีนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่มุมของการปฏิวัติอุตสาหกรรมในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบ ต่อต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่ะ ทางการของปารีสนะคะ ต้องการดึงคนเข้ามาในเมืองหลวง จึงตัดสินใจสร้างสถานีรถไฟขึ้นใหม่ ทางฝั่งซ้ายของกรุงปารีสนะคะ เพื่อให้คนที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศส มาถึงทางเข้านิทรรศการได้โดยตรง สถานีรถไฟดอแซเนี่ยออกแบบโดยวิกเตอร์ลาลู ใช้เวลาก่อสร้างทั้งสิ้น สอง ปี คือตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าแปด ถึง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะคะ เปิดใช้งานครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ค่ะ โดยโครงสร้างเป็นโลหะของตัวสถานีถูกปิดทับด้วยปูนหินสีขาวนะคะ เพื่อให้กลมกลืนกับความเป็นปารีสและสิ่งก่อสร้างรอบๆบริเวณค่ะ ด้วยความที่รถไฟที่วิ่งผ่านสถานีนี้นะคะ เป็นรถไฟที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ดังนั้นจึงไม่ปล่อยควันหรือว่าไอน้ำออกมาทำให้สถาปนิกสามารถออกแบบให้มีหลังคากระจกโค้งปิดคลุมทั้งอาคารสูงถึง สามสิบสอง เมตร เหมือนกับสถานีหัวลำโพงค่ะ นอกจากนี้นะคะ สถานีดอแซเนี่ยยังมีความทันสมัยต่างๆ มีสายพานขนกระเป๋าและลิฟต์โดยสารด้วยนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามสถานีรถไฟดอแซก็กลับมาล้าสมัยอย่างรวดเร็วจากวิวัฒนาการของทางรถไฟตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามเก้า นะคะ ส่งผลให้การเดินรถไฟเนี่ยค่อยๆลดลงจนเหลือวิ่งให้บริการเฉพาะแถบชานเมืองและก็ถูกยกเลิกไปในที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าชานชาลาสั้นเกินไปสำหรับรถไฟสมัยใหม่ที่มีขบวนยาวขึ้นค่ะ หลังจากที่ยกเลิกสถานีรถไฟดอแซเนี่ยอาคารแห่งนี้ถูกนำไปใช้หลายวัตถุประสงค์นะคะ อย่างเช่น ศูนย์รับผู้ต้องขังและผู้ที่ถูกเนรเทศกลับฝรั่งเศสในปี หนึ่งเเก้าสี่ห้า ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สถานีแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ประกาศการหวนกลับสู่การเมืองของนายพลเดอโกลในปี หนึ่งเก้าห้าแปด และก็ยังถูกใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ของแบร์นาโด แบโตลุชีในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ด้วยค่ะ รัฐบาลฝรั่งเศสนะคะ จึงตัดสินใจที่จะรื้อถอนแล้วก็ปรับเปลี่ยนให้สถานีรถไฟดอแซเนี่ยเป็นโรงแรมที่ทันสมัย จุดนี้คือส่วนที่คล้ายกับสถานีหัวลำโพงของประเทศไทยแล้วค่ะ คือจะถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่ในเชิงพาณิชย์ แต่ทว่าในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เนี่ยกระทรวงโยธาธิการคมนาคมและการเคหะไม่อนุมัตินะคะ ให้สร้างโรงแรมเนื่องจากดีไซน์โดยเฉพาะขนาดและความสูงของโรงแรมเนี่ยไม่เหมาะสมกับพื้นที่ แผนการนี้จึงถูกพับไปค่ะ จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ไอเดียที่จะเปลี่ยนสถานีรถไฟเก่าเป็นพิพิธภัณฑ์จึงเริ่มขึ้นมา และในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะคะ The Musée de France นะคะ ผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ของฝรั่งเศส กำลังหาที่ในการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่จึงตัดสินใจใช้สถานีรถไฟดอแซแห่งนี้เป็นสถานที่ก่อสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ จึงมีการรีโนเวทครั้งใหญ่นะคะ ก่อนจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ดอเซขึ้นมาค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมครั้งแรกในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าแปดหก ซึ่งก็เป็นอาร์ตแกลเลอรี่ยอดนิยมในกรุงปารีสที่มีงานศิลป์ รูปปั้นและก็ภาพถ่ายของศิลปินดังมากมายนะคะ อาทิปอลเซซาน เอดูอาร์มาเน และปีแอร์ ออกุสโต โรนัว ที่รังสรรค์ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่แปด ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ค่ะ แต่ละปีเนี่ยสถานที่แห่งนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมราว สาม ล้านคนนะคะ ทว่าในปี สองพันยี่สิบ นักท่องเที่ยวก็ลดลงค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ในปี สองพันยี่สิบ นะคะ พิพิธภัณฑ์ดอแซเนี่ยติดอยู่ในลิสต์พิพิธภัณฑ์ศิลปะที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดเป็นอันดับที่ สิบห้า ของโลกค่ะคุณผู้ชมเห็นภาพพิพิธภัณฑ์แล้วต้องบอกว่าสวยงามแล้วก็สมกับที่ติดอันดับโลกจริงๆเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจกันเสมอมานะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ